เลขาธิการนะครับสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเพื่อนๆข้าราชการพี่น้องชาวเดี๋ยวจากนี้แหละก็จะมาสุพรรณให้ทียิบเลย แล้วที่สำคัญเวลาไปไหนเนี่ยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ใส่เนี่ยไม่ได้บ้าเห่อตำแหน่งว่าใส่เพราะภูมิใจเสื้อตัวนี้ที่ได้มา เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมตรงๆว่าผืนนาของประเทศไทยเกษตรกรรมของประเทศไทยทุกวันนี้
คุณและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาให้กำลังใจ
การทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ใช้สารเคมีน้อยลงพอใช้สารเคมีน้อยลงแล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสมาชิกยังมาไม่ครบนะครับนิดไอ้นันทิยาสิงห์สิงห์นะครับเป็นจะเป็นตัวแทนของลุงต้นไม้ และก็จุลินทรีย์ในการปรับปรุงดินด้วยนะครับ
มีน้ำเต้าด้วยไหม
ครับผมและอ่านะอ่า
เดี๋ยวตำรวจก็มากันหมดเลยอ้าวนี่น้ำเต้าอยู่ในสิบหกชนิด
ครับอยู่ในสิบหกชนิดนี้แล้วครับสิบชนิดนะครับ แล้วก็มีโลคนละห้าเอ้ยคนละสองกระสอบห้าสิบกิโลกรัมครับมีเป็ดมีไข่นะครับ องค์ความรู้ที่เราได้ในการพัฒนาเป็นปุ๋ยน้ำน้ำหมักฮอร์โมนชีวรับปัจจัยการผลิตที่เราจัดหมวดไว้ให้แล้วแต่ละกลุ่มแต่ละนี้ข่าวว่าพายุก็กำลังจะเข้านับว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะปลูกต้นไม้รอฝนนะครับ ขยายให้เพียงพอ <laughs> ครับอ๋อครับมีอากาศที่บริสุทธิ์ได้หายใจเพื่อแผ่ให้กับพี่น้องอื่นๆรัฐมนตรีคนสุพรรณเราคงไม่มีโอกาสได้เซลฟี่ขนาดนี้นะเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นเราเป็น